สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ค่ะ วันนี้เราจะพามาส่องน้องก๊อตและน้องริชชี่ เรามาดูค่ะว่าน้องริชชี่จะทำอะไร ก่อนที่ท่านจะรับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ งานก็รุ่งรักก็เลิศจริงๆค่ะสำหรับน้องริชชี่ ซึ่งธุรกิจชาของน้องริชชี่กำลังไปได้สวยกันเลยค่ะ ยิ่งได้หวานใจตัวจริงมาถ่ายคู่เป็นพรีเซนเตอร์ชาของน้องริชชี่บอกได้เลยค่ะว่าเลิศจริงๆค่ะ วันนี้เรามาตามส่องน้องริชชี่กันเลยดีกว่าค่ะ